สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องนะครับ ต้องทำไปเรื่อยหาเรื่องทำนะ วันนี้ก็มา จะพาเพื่อนๆมา ซ่อม คิ้วครับคิ้วใต้ตา รถเก๋ง chevrolet zafira นะฮะเพราะว่ามันแตกครับผม จะซื้อใหม่ก็หลายตังค์นะครับ ลักษณะอาการแตกนะครับ นี่ฮะ ดูลักษณะนี้แตกหลุดออกมาอุ้ย ทีนี้ ผมไป เ, เห็นใน ยูทูบ ฮะเขาโพสต์เขาซ่อมด้วยการใช้กาวร้อนนะครับ แล้วก็ใช้สำลีนะครับ ในการประสานนะครับติดต่อต่อกันแล้วก็นำกลับไปใช้ใหม่ได้นะครับ ก็เลยอยากจะทดลองทำดูนะครับเลยเอามาแบ่งปันกันนะครับว่ามันจะใช้ได้จริงไหมนะครับ ต้องเสียเงินพันซื้อมาเปลี่ยนไหมนะครับ ถ้าไม่เสียเงินซื้อมาเปลี่ยนก็ดีฮะลงทุนแค่ยี่สิบบาทนะครับแต่สำลีห้าบาท ห้าบาทก็ใช้ไม่หมดหรอกสำลีอ่ะ แต่ผมคิดว่าผมจะไม่ใช้สำลีฮะผมจะใช้อ่า เรียกอะไรนะ มันเป็นเหมือน อ่ามุ้งลวดมุ้งลวดที่มันเป็นพลาสติกนะฮะ ที่มันติดมากับไอ้ ฝ้าสำเร็จนะฮะที่มันจะแปะมาตามรูช่อง ของ ฝ้าตัวนั้นนะฮะเพื่อกันไม่ให้แมลงหรือว่ายุงเข้ามานะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นก็ต้องถอด ไฟหน้ากับคิ้วใต้ตานะครับแล้วก็จะทำฝั่งนู้นด้วยนะครับว่าจะทำสีด้วยนะครับ พอดีซื้อสีมาพ่นกันชนตั้งนานแล้วฮะก็ เหลือก็เลยจะเอามา พ่นเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดสักครู่นะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้ทำการถอดนะฮะ ถอดคิ้วออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมา ทำการ ติดกาวครับผมติด ลักษณะนี้นะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวหยอดกาวเลยแล้วกันนะครับ ด้วยนี้ฮะกาวร้อนนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ ก็หยอดตามรอยแตกเลยนะครับ แตกไหนเราก็หยอดหยอดหยอดไปเลยนะครับ นี่หยอดหยอดไหลเยิ้มช่างมันเดี๋ยวขัดเอาฮะ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องทำสีอยู่แล้วนะครับหยอดไปเลยนะครับ นี่ หยอดให้หมดทุกทุกอันเลยนะครับ ไหลเยิ้มไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะ เลอะเทอะนะครับเดี๋ยวเราต้องไปขัดอีกเหมือนเดิม อีกฝั่งก็หยอด เสร็จแล้วก็นำมาประกบกันฮะ ต้องเล็งดีนิดนึงนะฮะ ปั๊บเข้าไปนะครับ จับกดเอาไว้นะฮะรอมันแห้งนะครับรอมันแห้งติดกันส่วนที่แตกเสียหายไปแล้วก็ หาอะไรมาดามนะครับ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวก็คงจะเข้าที่นะฮะนี่ก็เริ่มแข็งแล้วนะครับ หลังจากที่ติดกาวเข้าไปแล้วนะครับนี่ ก็จะมี นี่ครับประมาณนี้ นะครับทางด้านหลังแล้วก็จะใช้ ตะข่ายนะครับ ตะข่ายหรือมุ้งลวดพลาสติกเนี่ยฮะ ทาบเข้าไว้ฮะเพื่อ เสริมความแข็งแรงฮะไม่ให้มันหักนะครับแล้วก็จะเอาสำลีทับอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะมา ใส่ ตัวนี้นะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ เอาลายนี้ดีกว่า แล้วก็หยอดกาวเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปเลยฮะเดี๋ยวเขาก็ดูด ติดไปเองฮะ กาวก็จะวิ่งทั่วเองฮะ รอยฝั่งนี้แห้งฮะแห้งก็ปล่อยได้ฮะก็มาหยอดฝั่งนี้ตามอีก นะครับ นะฮะทำประมาณนี้นะครับ เพื่อนเห็นใช่ไหมครับ พอแห้งเขาก็ติดกันทั่วนะครับ หยอดไปเพิ่มตรงไหนยังไม่โดนก็หยอดนะครับ ยังไม่โดนก็หยอดเข้าไป ด้านนี้ก็พับลงมาฮะ ติด ครับ เอาติดมือ <laughs> พับลงมาฮะ ก็หยอดไล่มาเรื่อยฮะหยอดซ้ำตรงที่แตกด้วยนะครับ เขาวิ่งดีมากเลยฮะ น้ำยา <laughs> วิ่งติดมือเราด้วยนะฮะ มาใช้มือกดช่วยก็ได้อะ ติดมืออย่าให้มันอย่าให้แห้งนะแกะยาก ทำแบบนี้นะฮะไป จนจนจนหมดแผลมันนะครับ แล้วก็สำลีทับบนนะครับ ลืมหยอดฝั่งนี้ ฝั่งนี้หน่อย กดไปคู่หนึ่ง ก่อนนะครับ ปลายมีดไปก็ได้ นะครับให้มันติดนะครับ พอมันแห้งสักครู่หนึ่งเขาก็ติดกันฮะ จากนั้นก็นำสำลีนะครับมาใส่ด้านบนนะครับโปะไปอย่างนี้เลยนะครับโปะ โปะแล้วกาวหยอดเลยครับ หยอดลงไปเลยบีบไม่ต้องเสียดายกาวนะครับหลอดละยี่สิบบาทเองนะ บีบลงไปเลยครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อผสมกันแล้วมันจะแข็งมากเลยนะครับ ไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ จะรอมันแห้งสักครู่นะครับ ติดมือผมด้วยเห็นไหม <laughs> เพื่อทำก็ระวังนิดนึงนะฮะไม่ให้มันติดมือมากนะครับ นี่มันจะร้อนๆนะครับแบบติดออกร้อนๆมือนิดนึง นะครับใช้คัตเตอร์ช่วยแล้วกัน นะครับคัตเตอร์กดกดลงไปนะครับ เราทำ ทั้งหมดเสร็จแล้วจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับการแปะก็ประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยวทางนี้ก็ต้องติดลงมาด้วยนะครับ ติดลงมาขอบนี้เดี๋ยวจะ เอานี่เสริมเข้าไปอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะเอาละฮะเพื่อนๆ เสร็จแล้วฮะ จะได้ประมาณนี้ครับนี่ก็รอมันแห้งครับผม ก็เรียกว่าเสริมความแข็งแรงนะครับ ก็รอ ขั้นตอนเอาไปขัดกระดาษทรายนะครับขัดกระดาษทรายแล้วก็ โปะทำสีนะฮะเดี๋ยวจะมีมาให้ดูในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ต้อง ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ช่องนี้ไม่ได้เน้น มาสอนนะครับ ช่องนี้เน้น เอามาแบ่งปันประสบการณ์กันฮะ รู้อะไรมาก็เอามาถ่ายทอด ให้เพื่อนสมาชิกได้ รับรู้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ สวัสดีครับ